Resident Evil ชื่อนี้การันตีความสนุกและความน่ากลัวเลยนะครับ เพื่อนๆยังจำกันได้ไหมครับ ครั้งแรกที่เล่นแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง ตอนที่เราเจอซอมบี้ครั้งแรก เจอบรรยากาศที่อึมครึม กดดันเราครั้งแรก เราไม่มีทางรู้เลยว่าหัวมุมข้างหน้าเราจะต้องเจอกับอะไรที่รออยู่ แค่คิดก็ขนลุกรอแล้วล่ะครับ ไอ้บรรยากาศที่ชวนวิ่งหนี ก็ยังไม่เท่ากับผีซอมบี้คลั่งที่พร้อมจะมาลุมขย้ำเราให้แหลกคาจอเลยล่ะครับ มาตัวเดียวอ่ะผมไม่เคยกลัวนะ กลัวมาเยอะ <laughs> แท็กทีมร่วมกับเหล่าบรรดาสัตว์ชีวะสยองขวัญที่ก็น่ากลัวไม่แพ้กันเลยล่ะครับ ผมละสงสารก็แต่ชาวเมืองที่กลายเป็นซอมบี้กันหมด เพราะตัวเอกอย่างเราน่ะต่อให้โดนกัดหรือว่าจะติดเชื้อยังไงก็ไม่เป็นซอมบี้สักคนแม่ skill ตัวเอกนี่มันดีจริงๆเลยนะครับ ก็เป็นเวลาผ่านไปกว่า 26 ปีแล้วที่ Resident Evil ของเรานั้นโลดแล่นอยู่บนจอยเกมมาอย่างยาวนาน ผ่านการเปลี่ยนแปลงมาก็ไม่น้อยเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ จดจำกันได้ไหมว่ามีฉากไหนที่เพื่อนๆจดจำกันได้ดี เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลานี้ Lucky Republic ก็จะขอนำเสนอเพื่อนๆ กลับไประทึก และลึกความทรงจำเก่าๆกันดีกว่าครับ ว่าจะมีฉากไหนจังหวะใดโมเมนต์ไหนนะ ที่เราจำได้ไม่ลืมเลือนเลยใน Resident Evil Series เชิญรับชมได้เลยนะครับ เริ่มมานะครับ ก็คงจะไม่พ้นความประทับใจแรกของ The First Zombie ที่หันหน้ามาสวัสดีจ้าเอกกับเราที่คฤหาสน์สเปนเซอร์ เพื่อนๆจำได้ใช่ไหมครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็น cutscene 3D ในยุคนั้นน่ะทำเอาผมระแวงทุกหัวมุมในคฤหาสน์เลยนะครับ แหม คิดดูเลยครับ เดินเดินไปเจอซอมบี้ซ่อนอยู่ เดินเดินไปมี hunter ที่คอยจะตัดหัวเราอยู่ หรือเจอแมงมุมยักษ์ เจออะไรก็ตามเยอะแยะไปหมดเลยล่ะครับ ก็นะ ก็ต้องยกเครดิตให้ตาชินจิแกนี่เทพจริงๆ ขนาดผลงานปัจจุบันของแกอย่างซีรีส์ The Evil Within ก็สยองขวัญไม่แพ้กันเลยล่ะครับ ผมละเกียดจริงๆ ไอ้พวกความ horror ที่มีส่วนผสมของมนุษย์ลงไปเนี่ย ชวนแหวะไม่ใช่น้อยเลยแหละ เดินมาเรื่อยๆนะครับ เจอพี่บี้ตัวแรกเนี่ย ผมว่าก็เซอร์ไพรส์แล้ว แม่งเอ้ยหัวใจผมแทบวาย ไอ้ห่า มึงจะปรากฏตัวดีๆให้กูหน่อยไม่ได้หรือวะ ใช่ครับ เพื่อนๆนึกออกใช่ไหมครับ ไอ้เจ้าหมาน้อยทะลุหน้าต่างออกมาที่ทำให้เราตกใจ นั่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์เลยล่ะครับ ที่เจ้าหมาน้อยนั้นแวะมา jump scare ให้เราตกใจเล่นๆได้ดีเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่ภาคแรก แต่ในภาคที่ 3 ตอนที่จังหวะมันกระโดดออกมาจากกองไฟอะครับ ก็เป็นอะไรที่ผมตกใจร้องเชี่ยได้เหมือนกัน แต่จะว่าไปนะครับ ไอ้เจ้าหมาน้อยซอมบี้เราเนี่ย มันมีอยู่พันธุ์เดียวสินะ สายพันธุ์เดอเบอร์แมน ทำไมไม่มีสายพันธุ์อื่นบ้างเลย น่าคิดจริงๆ แต่ก็ช่างแม่งเถอะครับ
เฮ้ย ภาค4ภาค5แล้ว Revelation ก็พันอื่นน่ะ
ผมลืมไปเลย แหม ภาพเดอเบอร์แมนนี่มันจำฝังตาผมจริงๆ ขอบคุณครับแอดหมวย แม่ ผมนี่เขินเลยให้ข้อมูลเพื่อนๆผิด มาต่อกันที่ The Baby ในภาคที่ 8 อย่างภาค The Village กันดีกว่าครับ ในภาคที่ 8 เนี่ยครับ เราก็จะได้รับบทเป็นอีธานวินเทอร์ ที่ก็ชีวิตบัดซบจริงๆนะครับ เมียก็หาย ลูกก็หาย แถมมือนิ้วก็ขาดอีก แถมขาดมา2ภาคติดๆอีกนะครับ โอ้โห ชีวิตคุณพ่ออีธาน ใน part ของบ้านเบเนเวนโตนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ service แฟนๆ Resident อย่างผมเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ บรรยากาศที่กดดันในสถานที่ปิด อาวุธก็มีให้แค่ใช้แต่กรรไกรโง่ๆ1อัน แล้วก็เจ้าสิ่งมีชีวิตที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนต้นก็คือเจ้า The Baby เจ้าเด็กน้อยอะครับ แต่ผมว่ามันก็ไม่น้อยเท่าไหร่นะ เจ้าเด็กยักษ์เสียมากกว่า The Baby นะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่สุดแสนจะน่ากลัวเลยแหละ พร้อมกับเสียงร้องไห้ของมันที่เป็นเสียงของเด็กทารก ที่ดังสะท้อนภายในบ้าน มันแสดงได้ถึงความน่าสะพรึงกลัวที่ผมนั้นโคตรแพ้ทางเลยครับ เพื่อนๆคนไหนที่เจอประสบการณ์เฝ้าเด็กทารกตอนกลางคืนเหมือนผม คนเดียว แล้วเด็กร้องไห้นั่นแหละครับ โคตรน่ากลัวเลย อาการของเด็กร้องที่เรียกว่าอะไรนะ โคลิก น่าจะโคลิกนั่นแหละครับ ประกอบกับสมัยก่อนเนี่ย ผู้ใหญ่รอบๆข้างผมก็มักจะพูดกันว่า เฮ้ย รู้เปล่าว่าเด็กร้องไห้น่ะ แปลว่าเด็กเห็นผีนะเว้ย เฮ้ย ขนพองสยองเกล้ามากครับ แต่ว่าผมก็เข้าใจนะครับ พอโตมาว่ามันเป็นเพียงแค่อาการของเด็กทารกเท่านั้นเอง ทำให้ผมกลัวซะตั้งนาน แต่กับเจ้าเบบี้เนี่ย ผมนั้นยกให้เลยว่าต่อให้ผมจะเข้าใจว่านั่นน่ะ เป็นเพียงแค่ monster ที่อยู่ในเกม แล้วก็เป็นธรรมชาติของเด็กทารก แต่ไม่ว่ายังไงทุกครั้งที่เจ้าเบบี้ปรากฏตัว ก็โคตรน่ากลัวสำหรับผมอยู่ดี เจอกี่ทีเนี่ยผมขอรีเสียงล้อไว้เลยดีกว่าครับ ในภาคที่ 8 เนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ลืมน่าจะจำกับเธอได้คนนี้ Miss ไม่สิ Lady Dimitrescu ที่ปรากฏตัวครั้งแรกก็ทำให้ผู้คนในโลกอินเทอร์เน็ตนั้นเป็นบ้ากันไปหมด ก็แหม เธอนั้น blow up the internet เนี่ยครับ คุณแม่ลูกสามแห่งปราสาทที่ก็ชื่อเดียวกับเธอนั่นแหละครับ เสียงออกยากจริงๆ เมื่อเกมออกวางจำหน่ายก็ไม่พ้นฝีมือ modder ทั้งหลาย ที่เนรมิตคุณแม่ให้ออกมาเป็นแบบที่เธอนั้นก็ ตามนั้นแหละครับ ตามภาพเลย ถือว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่าจดจำเหมือนกันนะครับ ของ Resident Evil Series เลยก็ว่าได้ เพราะว่าไม่น่าจะมีตัวละครไหน ที่มา break the internet ณเวลานั้นได้เลย ทำได้ดีมากเลย Capcom
Oh, be careful what you wish for, Ethan Winters.
ย้อนกลับไปในภาคคลาสสิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างภาคที่ 2 เพื่อนๆจำได้ไหมครับ ว่าตอนที่ตัวเราอย่างลีออนหน้าละอ่อนนั้นเดินเข้าห้องในสถานีตำรวจนะครับ แล้วก็มีตัวอะไรนั้นไต่ผ่านหน้าต่างไป นั่นแหละครับ โมเมนต์นั้นเลย ครั้งแรกที่เราได้เจอเจ้าลิกเกอร์ หรือสมัยที่ผมเรียกนั้นเรียกว่าเจ้าตุ๊กแกผี หรือจะไอตัวลิ้นยาวจะอะไรก็ช่างนั่นแหละครับ มันก็คือเจ้าลิกเกอร์ ที่ตอนนั้นน่ะทำเอาผม stun เลย แต่ก็ยังดีนะครับ ที่ในมือผมนั้นถือลูกซองเอาไว้ ไม่รอช้าจัดหนักไปสิครับ ข้อหาทำผมตกใจ แต่ก็นั่นแหละครับ โมเมนต์นั้นคือโมเมนต์ที่ผมจำได้ไม่ลืมเลือนเลย ไม่ว่าจะผ่านไปนานขนาดไหนเกมจะออกมาแล้วกี่ภาค ผมก็ยังจำมันได้ดีเลยทีเดียว ขยับมาอีกนิดนะครับ ในภาคที่ 3 ภาคนี้ก็มีอะไรให้น่าจดจำเยอะเหมือนกัน ทั้งคาร์ลอสเอยทั้งความเกาะอกตะลุยซอมบี้ของจิลที่โคตร make sense มากๆ <laughs> ล้อเล่นนะครับ แต่ผมกลับชอบเอาชุดของเรจิน่ามาใส่ตะลุยซอมบี้มากกว่านะครับ ตอนนั้นชอบ Dino Crisis เหมือนกัน มาต่อกันดีกว่าครับว่าเป็นโมเมนต์ที่ไม่ลืมกัน ตอนนั้นตอนที่เราเจอเนเมซิสครั้งแรก นอกจากไอฉากที่มันกระโดดทะลุหน้าต่างมา ก็มีอีกฉากหนึ่งที่เราเจอมันครั้งแรก มันก็เป็นอะไรที่ผมตื่นเต้นไม่น้อยเลยครับ เจ้าเนเมซิสนั้นมันคือ Tyrant ที่มีความ creepy บวกกับรูปลักษณ์ที่โคตรจะหลุดมาจากนรก เหมือนพวกซีโนไบต์เลยครับ เหมือนไม่มีผิดเลย หากใครนึกไม่ออกก็ขอให้เพื่อนๆนึกถึงหนังเรื่อง Hellraiser หรือชื่อไทยก็คือบิดเปิดผีนั่นเองครับ เนเมซิสนั้นโผล่มาพร้อมกับฆ่าแบรดเพื่อนของจิลที่หน้าสถานีตำรวจแรคคูน ตอนนั้นเองเกมก็จะให้เราเลือกระหว่างสู้กับเจ้าเนเมซิสหรือว่าหนีเข้าสถานีตำรวจ แน่นอนละครับ ตอนเมื่อผมยังเด็กทั้งยังไม่ get ภาษาอังกฤษมากๆ ผมก็ต้องเลือกที่จะหนีสิครับ แต่ว่าผมเลือกผิดดันกลายเป็นตัวต่อสู้กับเจ้าเนเมซิสโธ่ตายสิครับรออะไรครั้งแรกของผม แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เจอเจ้าเนเมซิสครั้งแรกรู้สึกอย่างไรกันบ้าง จดจำกันได้ดีเหมือนผมใช่ไหมครับ ขอกลับมาที่ความรู้สึกกดดันอีกครั้งนะครับแต่ว่าครั้งนี้จะมาในรูปแบบที่เราสู้ได้ สู้ได้จริงๆนะครับแม้ว่าครั้งแรกผมจะสู้จนตัวตายเลยแต่ก็เพราะอย่างนั้นแหละก็เลยจดจำได้ดีว่าโมเมนต์เนี้ยผมไม่ลืมแน่นอน นั่นก็คือโมเมนต์ของกลุ่มชาวบ้านใน Resident Evil ภาคที่ 4 ฉากที่เราเจอกับดร.ซาวาดอร์นั่นแหละครับ เสียงแง้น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 มาทีไรผมวิ่งไม่มองข้างหลังเลยแหละครับ
Chainsaw.
เล่นไปสักพักก็คิดว่าทำไมกูไปไหนไม่ได้สักทีวะอิชินจิมึงจะมาบังคับให้กูสู้หมดหมู่บ้านแบบนี้ไม่ได้ แถมตอนนั้นเราก็มีแค่ปืนพกโง่ๆหนึ่งกระบอกที่ผมก็เพิ่งมารู้ว่ามันมีลูกซองอยู่ในบ้าน ผมเลยอยากจะไปช่วยตาชินจิควานท้องเองกับมือจริงๆแต่ก็ปฏิเสธไปได้เลยนะครับว่าโมเมนต์นั้นน่ะในการเล่นครั้งแรกมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าอะดรีนาลีนของผมนั้นมันหลั่งไหลเลยทีเดียวแล้วครับตื่นเต้นเร้าใจและก็สนุกสุดๆยังไงก็ขอติ่งเฮียชินจิแกต่อไปแล้วกันครับ ช่วงเวลากินข้าวพร้อมกับครอบครัวหลายๆบ้านก็คงจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขใช่ไหมล่ะครับกระเซ้าเย้าแหย่กันบนโต๊ะอาหาร ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบกันแต่ก็คงจะไม่ใช่กับครอบครัวเบเกอร์ที่บนโต๊ะอาหารนั้นเต็มไปด้วยสิ่งที่ชวนอาเจียนมันเรียกว่าเป็นอาหารไม่ได้ด้วยซ้ำประกอบกับครอบครัวสุขสันต์ที่มีทั้งเจ้าลูคัส ป้ามาการิตลุงแจ็คยายเอเวอลีนที่ร่วมโต๊ะอาหารกับเรา พร้อมกับบรรยากาศที่อึมครึมเสียเหลือเกินหลังจากที่เราโดนลุงแจ็คต้อนรับเข้าครอบครัวอย่างอบอุ่นหรือเปล่านะ
Welcome to the family, son.
เราก็ตื่นมาบนโต๊ะอาหารที่ก็โดนบังคับให้เรากินในสิ่งที่เราไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าแม่งคืออะไรแถมไอ้ลูคัสแม่งก็กวนตีนใส่เราปาอาหารใส่เราจนโดนลุงแจ็คตัดมือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นลูกชายลุงนะเว้ยยังดีนะครับที่อีธานนั้นมีเสียงกริ่งเข้ามาช่วยไว้พอดีจนทำให้ครอบครัวเบเกอร์นั้นแยกย้ายกันไป แต่ว่าการกินอาหารกับครอบครัวเบเกอร์เนี่ยผมยอมรับตรงๆเลยนะครับเล่นครั้งแรกนี่ระแวงไปหมดไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเพราะว่าในภาคที่7เนี่ยมันคือภาคที่พาซีรีส์ Resident Evil กลับคืนสู่รากเหง้าของมัน คือความเป็น Survival Horror ของจริงไม่ใช่ลุยดะเหมือนภาค5ภาค6แต่ว่าผมไม่ได้บอกว่าภาค5ภาค6ไม่ได้ดีนะครับมันก็สนุกแต่ว่ามันเน้นแอคชั่นมากไปหน่อย ในภาคที่7เนี่ยการเล่นครั้งแรกเนี่ยถือว่าเล่นไปหายใจไม่ทั่วท้องเลยละครับถือว่าเป็นภาคที่ผม enjoy กับมันมากๆเฮ้ยผมลืมไปเลยก่อนการดินเนอร์สุดหรูกับครอบครัวเบเกอร์การที่เราเจอเมียเอ้ยเมีย มันก็ทั้งคู่แหละเมียเราชื่อเมีย ภรรยาของเราครั้งแรกก็ถือว่าเป็นอะไรที่สยองขวัญผู้เล่นไม่น้อยเลยนะครับการที่เราเจอเธอมันก็น่าดีใจอยู่นะ แต่เพราะว่าอยู่ๆเธอก็หายไปอีกรอบตอนที่เราเจอไปแล้วนะครับแล้วเรามาเจอเธออีกทีที่ทางลงบันไดมืดๆจากนั้นเธอก็ นั่นแหละครับ เธอโผล่มา jump scare เรา โอ้โห โมเมนต์นั้นน่ะ ผมอยากจะตบเมียขึ้นมาทันทีเลยล่ะครับ มีอาพร้อมกับเรี่ยวแรงดังโคถึก พร้อมกับมีดทำครัวที่พร้อมจะจ้วงแทงเราตลอดเวลา แม่คู่นี้เขารักกันดีจริงๆนะครับ พอจบ phase ที่เราเอาขวานจามมีอาจนล้มไปแล้ว ผมก็นึกว่าเกมจะ complete แล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว จนกระทั่งเราเจอเธออีกรอบนั่นแหละครับ เธอเล่นตึงมือเราไว้กับผนังเลย แล้วเธอก็กลับมาพร้อมกับเลื่อยยนต์ นี่มัน Texas Chainsaw ชัดๆ จากนั้นก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันว่าอีธานเป็นเดทไอด้วนกันเลยทีเดียว ก็คือว่านั่นแหละครับ อีกหนึ่งโมเมนต์สุดแสนประทับใจที่ผมลืมไม่ลงเลย
Contain outbreak.
เอ้ยเดี๋ยวก่อนผมเพิ่งนึกออกมีอีกหนึ่งโมเมนต์หนึ่งในภาคที่ 4 ผมว่าผมเกือบลืมแล้ว แต่ผมก็ไม่ลืมหรอกครับ เพราะว่านึกถึงทุกครั้งก็สนุกทุกครั้ง นั่นก็คือโมเมนต์ที่ผมนั้นโดนปลาแดก ปลาแดกนะครับ ไม่ใช่ปลาล้าก็คือโดนปลากินนั่นแหละครับ ตอนที่พ่อหนุ่มหน้าใสลีออนเราเนี่ยครับ ไปอยู่ในฉากที่เป็นบึง ตอนนั้นน่ะ คือเรื่องเป็นอย่างนี้ครับ ผมมาเล่นเกมนี้อยู่ แล้วถึงฉากนั้นพอดี เพื่อนผมมันก็บอกว่า เฮ้ย มึงลองยิงน้ำดูดิ เชื่อกู นั่นแหละครับ ผมก็ลองทำตามมัน เชื่อมัน แล้วสรุปผมนี่อึ้งแดกเลยครับ เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ผมลืมไม่ลงกันเลยทีเดียว เพราะว่าอยู่ๆเจ้าปลายักษ์ก็แดกเราเข้าไปจริงๆ สมชื่อกับโมเมนต์ปลาแดกจริงๆครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการนำเสนอเรื่องราวในวันนี้ที่ผมอยากจะลองทำเป็นกึ่ง talk กึ่งนำเสนอข้อมูลให้เพื่อนๆดูและรับฟังชม ผมเองก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทำออกมาแล้วเพื่อนๆที่รับชมหรือว่าดูอยู่จะชอบใจหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีอะไรติชม เชิญคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ บางทีผมก็คิดว่าการทำในรูปแบบนี้เหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อนมันก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน หรือว่าผมควรจะทำเป็นกึ่งๆพอดแคสต์ไปเลย ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่องเราด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อ้อ ฝากประชาสัมพันธ์อีกนิดนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับกำลังใจที่เพื่อนๆมีให้แก่กัน แล้วก็คอมเมนต์ในวิดีโอที่แล้วของเรา ในหัวข้อของ Lovecraftian หรือว่าความเป็น Cosmic Horror พวกเราจะกลับมาทำกันอย่างแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็รอติดตามกันได้เลยครับ แล้วก็ในวันนี้พวกเรา Lucky Republic ผม Lucky แล้วก็แอดหมวยขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับผม